มาทุกคนไปต่อนะคะกันที่งานแฟนมีตครั้งแรกค่ะของพระเอกสุดฮอตในนาทีนี้เป็นใครไปไม่ได้สำหรับคุณไบร์ทนรภัทรโอ้โห คนนี้นะคะต้องบอกว่าฮอตจริงๆนะซิดนะในช่วงนี้ค่ะแล้วเขาก็มีงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกด้วยนะคะกับงานแฮชแท็กค่ะ Brightnorrตามใจแฟนนี่ต้องบอกว่าหลังจากที่เขาประกาศขายบัตรไปไม่กี่นาทีนะซิดนะโอ้โหแฟนๆเนี่ยเข้ามาร่วมกันแบบเอาจริงๆก็คือแบบแน่นๆเลยทุกคนค่ะเปิดปุ๊บปิดปั๊บ
อืม
เออระบบเสีย <laughs> เอาไม่ใช่ ทุกคนระบบไม่ได้เสียนะแต่เขาขายเสร็จปุ๊บค่ะทุกคนค่ะโหก็มีผู้โชคดีเนี่ยมาร่วมนะมาร่วมงานเนี่ยบอกเลยว่าอย่างที่เราเห็นกันสามร้อยคนสามร้อยสิทธิ์นี่คือผู้โชคดีที่ได้อยู่แบบใกล้ชิดกับคุณไบรท์เลยค่ะทุกคนค่ะงานครั้งนี้นะ Exclusive มากๆจริงๆค่ะก็จัดขึ้นเมื่อวานนี้นั่นเองงานนี้ต้องบอกว่าเรียกเสียงกรี๊ดกราดจากแฟนๆได้เยอะแยะมากเลยทีเดียวนะคะเมื่อน้องไบรท์ค่ะออกมาปรากฏตัวนะทักทายกับแฟนๆนะจ๊ะมีความสนุกเยอะแยะมากมายเลยทุกคนมีทั้งเกมชิงรางวัลสุดพิเศษเออที่เขาคิดมาตั้งใจทำมานะคะเพื่อแฟนๆเลยแล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์ค่ะในส่วนของวันเกิดด้วยทุกคนค่ะอยู่ๆไฟในฮอลก็ดับปึ๊บ
อืม
โอ้โหดับเสร็จปุ๊บยังไงต่อคะคุณไบร์ทค่ะก็ถือเค้กค่ะทุกคนค่ะเออออกมา happy birthday นะคะให้กับแฟนๆผู้โชคดีที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนั้นแหมเป็นยัง้ไงน่ารักไหมเอาใจจริงๆนะคะแล้วก็ยังมีความบันเทิงเป็นแบบมินิคอนเสิร์ตค่ะทุกคนค่ะมีทั้งเพลงช้าเพลงเร็วโอ้โหมีทั้งเพลงถ้าเราได้เจอกันอีกนะคะแดงกับเขียวคุกเข่ารู้ดีว่าไม่ดีนักเลงเก่าแล้วก็สุดท้ายเธอไม่กลับมามาทั้งโชว์ร้องโชว์เต้นให้ทุกท่านได้แบบสนุกสนานกันไปเลย
โอ อืม
แล้วชื่องานนี้เอาจริงๆต้องบอกเลยว่าตามใจแฟนจริงๆนะใครนะคะที่อยากรู้ว่างานนี้สนุกสุดเหวี่ยงขนาดไหนดิฉันขออนุญาตแนะนำไปที่ ไอ จี Story ของน้องไบร์ทแล้วจะเห็นเลยว่าโอ้โหแฟนๆสุดเหวี่ยงจริงๆแล้วคุณไบร์ทนี่ตามใจแฟนจริงๆนะทุกคนค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เรียกว่าเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความสนุกจริงๆที่ศิลปินก็มีให้ต่อแฟนคลับนะคะแล้วก็คุณแฟนคลับเองเนี่ยก็มีให้ต่อศิลปินเอื
ครับ อ ม
อก็เรียกว่าน่ารักมากเลยทีเดียวแหมมีงานเป็นเป็น first แล้วใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปก็ต้องมีงานที่สองแน่นอนงั้นแฟนๆก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
อ่า
Okay.
ฮอตจริงๆนะหนุ่มคนนี้นะ
ฮอตเนาะซิเนาะแล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหเขาหล่อแล้วดูเดี๋ยวนี้มาดเขานะอือหื
เออ
อแล้วในงานเห็นเห็นเสื้อคลุมใช่ไหมก็มีถอดด้วยเออหลายๆคนก็กรี๊ดกราดกันใหญ่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกแนะนำไปดูใน
เออ
ไอ จี Story น้อง
อ่า